ฮัลโหล โอนเงินมายังเนี่ย ผมต้องการใช้เงินนะ เออ รู้แล้ว ขอบคุณมากครับพี่ ผมรู้ครับพี่ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่เคยฟังตองเลย แต่ต่อไปเนี้ย ผมจะให้ความสำคัญกับครอบครัวก่อนครับ
ดีมาก แกจำเอาไว้ให้ดีเลยนะ เราต้องให้ความสำคัญกับครอบครัวเราก่อน ชีวิตถึงจะดีขึ้นได้ ถ้าแกมัวไปดูแลคนอื่นเนี่ย สุดท้ายแล้ว แกก็จะไม่เหลือใคร
พี่ขอโทษนะตอง พี่ผิดไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ปอน ตองไม่โกรธพี่หรอกนะ แต่ตองอยากให้พี่รู้ว่า เราต้องมีกันและกัน เราก็ต้องดูแลกันให้ดีก่อน เราถึงจะไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้
ขอโทษนะครับ ผมคงให้เงินคุณไม่ได้ครับ เพราะตอนเนี้ยผมเก็บเงินรักษาตองอยู่ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผมคงช่วยคุณไม่ได้แล้วครับ
แบบนี้สิ สามีที่ตองรัก
จ้า
เป็นยังไงบ้างตอง สีหน้าดูดีขึ้นเยอะเลยนะ หายดีแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่ไม้หายดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พี่ปอนเขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ เขาไม่ค่อยให้คนอื่นยืมเงินแล้วด้วย
ดีแล้วล่ะจ้ะ
ก็ต้องปฏิเสธไปบ้างแล้วพี่ ผมเพิ่งรู้ว่าผมให้คนอื่นยืมเงินเนี่ย กลัวพวกเขาจะมองผมเป็นคนไม่ดีครับ
ดีมากน้องชาย ในที่สุดแกก็เข้าใจ
ขอบคุณครับพี่ ตอง ดูเงินในบัญชีของเราสิ โห มีเยอะมากเลยนะ อีกไม่กี่เดือนเนี่ย พี่คิดว่าเราน่าจะซื้อบ้านได้อะ
จริงเหรอคะพี่ปอน พี่เก่งมากเลยอะ รู้ไหมว่าตองอยากจะให้พี่เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ